สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้เราอยู่ที่แปลงเครือข่ายของเราที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นแปลงของพี่ไก่กับพี่โก้นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าของฟาร์มไม่อยู่เราแอบมาถ่ายนะครับพอดีพี่โก้กับพี่ไก่ปรึกษาในเรื่องการปลูกสลัดนะครับเราก็นำปุ๋ยหมักสูตรผักงามแล้วก็สูตรดินปลูกที่ฟาร์มสุขสอนอยู่เนี่ยมาทำแปลงให้แล้วก็ทำการปลูกให้แล้วก็จะมา มีการติดตามผลว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้อายุกล้าสลัดประมาณอาจจะดูแก่ไปนิดนึงนะครับ20 วันต้นๆแต่ว่าวันนี้วันที่7ไหมครับวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ
ประมาณนั้นนะครับ ณวันที่ถ่ายนะครับเนาะ
ณวันที่ถ่ายปัจจุบันเนี่ยเป็นวันที่7กุมภาพันธ์2564นะครับแล้วเดี๋ยวอีก2อาทิตย์มาดูกันว่าจะโตไหมแล้วอากาศตอนนี้จะเริ่มร้อนแล้วนะคุณผู้ชม
กำลังเริ่มร้อนนะครับ
หลังคาก็ไม่ได้สูงมากนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเป็นหลังคาพลาสติกไม่ได้สูงมากจะดูว่ามือใหม่พี่ไก่พี่โก้บอกว่า สำหรับ การปลูกผักเนี่ยมือใหม่มากนะครับเป็นการปลูกผักสลัดครั้งแรกนะครับก็ เราเตรียมแปลง ความห่างของแปลงเนี่ย ระยะกว้างของแปลง1.20 เมตร ยาว6เมตรนะครับปลูกสลัดได้ประมาณ1ถาดก็ประมาณ100ต้นนะครับ
100 ต้นนะครับโดยประมาณ
แล้วก็มีสูตรของเราก็คือกะหล่ำปลีแซมเผื่อที่อยากจะกินกะหล่ำปลีแซมตรงกลางนะครับเป็นผัก2ระยะ
นะครับ กล้าแบบอันนี้เลยนะคุณผู้ชมกล้าไม่แดดด้วยนะ
ครับ กล้าแบบ เหี่ยวๆไม่แดดนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับอันนี้ปลูกไปประมาณ 2-3 วันที่แล้ว
ฟื้นแล้วนะ
ยังไม่ได้ให้น้ำหมักปลานะครับเริ่มจะฟื้นแล้ววันนี้จะให้พี่ไก่นะครับให้น้ำหมักปลาแล้วรอดูว่าอันนี้ปลูกก่อนอันนั้น 2-3 วันจะเป็นยังไงนะครับปลูกวันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันพุธเนาะ
วันพุธครับ
วันพุธ เราปลูกประมาณวันพุธนะครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับด้านโน้นมีอีกมีเจ้าตัวโน้นด้วย เจ้าตัวนั้นจะมาตะกุยแปลงผักเราไหมนะครับ
เพี้ยขนนะครับเพี้ยขน
กะเปะ เฮียขน
เพี้ยขน
กะเปะ
นะครับโอ้ยโอ้ยชนนะครับ
มา อันนี้นะครับคุณผู้ชมขอแกล้งหมานิดนึง จะทำการปลูกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ทราบว่าเจ้าของแปลงจะปลูกแบบไหนนะครับอันนี้คือต้องใช้คำว่ามือใหม่ พี่ไก่เองเป็นคุณครูนะครับมีเวลาในช่วงหลัง เลิกสอนนะครับไม่ใช่เลิกเรียนครับ
จะบอกว่าหลังเลิกเรียนก็ไม่ใช่เนาะ
เลิกสอน จะหลังเลิกสอนนะครับตอนเย็นมาทำแปลงเกษตรแบบนี้ที่แปลงจะมีผลไม้หลากหลายนี่มีนี่ด้วย
นี่อันนี้ชอบมากเลยเซียนท้อ
เขาเรียกอะไรครับ เซียนท้อเนาะเซียนท้อ
ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก
เซียนท้อนะคุณผู้ชม
ใช่นะครับ
นี่แค่สลัดนี่พามาดูยันเซียนท้อมีผลไม้ในแปลงด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูว่า สูตรของเราแล้วคนอื่นปลูกคนอื่นดูแล จะโตได้ไหมคนที่ตามเราจะสำเร็จไหม แค่เป็นมือใหม่ไม่มีประสบการณ์เป็นข้าราชการแล้วจะทำเลยได้ไหมนะครับก็ฝากไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูได้คิดนะครับว่าสูตรที่เราทำนี้เป็นสูตรสำเร็จแล้วหรือยังนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อาจารย์เหม่งมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมครับ
นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากให้คลิปนี้มี EP 2นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเยอะพอ
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้ล่างคลิปนะครับว่าอยากจะดูอะไรนะครับอยากจะให้เราทำอะไรถึงแม้เราจะยุ่งกับโคกหนองนาในช่วงนี้
นะครับ ครับ
<laughs> ก็จะพยายามทำเพื่อคุณผู้ชมที่รักของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ